ข่าวแรกวันนี้ค่ะเราเริ่มกันที่เรื่องหัวใจของสาวร่างเล็กสเปคหนุ่มๆเต้ยจรินทร์พรนะคะหลังจากที่ครองตัวเป็นโสดมานานถึงสองปีค่ะล่าสุดเธอก็ยอมรับนะคะว่าตอนนี้ก็มีคุยกับหนุ่มนอกวงการซึ่งก็เป็นรุ่นพี่ที่รู้จักกันนะคะแต่สาวเต้ยก็บอกเลยค่ะว่าก็ยังไม่อยากพูดเยอะนะคะเพราะว่าก็ถูกหมอดูทักไว้ว่าความรักครั้งนี้ห้ามเอิกกระเริกค่ะ หลังครองความโสดมาสองปีแล้วนะคะล่าสุดนางเอกสาวเต้ยจรินทร์พรก็ยอมรับแล้วล่ะค่ะว่ากำลังคุยกับหนุ่มนอกวงการซึ่งก็เป็นรุ่นพี่ที่รู้จักกันนะคะตอนนี้ก็ขออุบไม่บอกว่าเป็นใครค่ะเพราะว่าก็เพิ่งจะเริ่มต้นที่จะศึกษากันส่วนเพื่อนๆก็ยังไม่ค่อยทราบนะคะอีกอย่างก็มีหมอดูทักเอาไว้ว่าอย่าเอิกกระเริกมากก็เลยอยากคุยศึกษาให้ชัวร์ก่อนไปฟังเสียงพี่เต้ยกันค่ะ
ก็คือไม่ได้คุยกับใครมาแบบสองปีกว่าค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มเริ่มเปิดใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีที่คนที่แบบว่าอ่ะก็ลองลองคุยคุยดูไม่ได้นานมากค่ะ แต่ว่าก็เปิดใจแหละ ก็ลองลองศึกษาดู
ในหรือนอกคะ
<laughs> เออไม่น่าก็ ไม่พูดดีกว่าค่ะ หมอดูบอกว่าไม่ให้พูด มันอาจจะถึงช่วงจังหวะที่เรารู้สึกว่าเออเอออาอาก็ก็โตแล้วด้วยค่ะ แล้วก็เจอคนที่เรารู้สึกว่าเอออยากรู้จักอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่เป็นคนที่รู้จักกันอยู่แล้ว มันมันเพิ่งเริ่มเริ่มมากๆอะค่ะ ใช่ก็ก็
การเรียนรู้
ใช่ขอขอคุยแบบว่าลองศึกษาแบบเงียบๆอะไรอย่างงี้ไปก่อน หมอดูบอกว่าเนี่ยตามดวงเนี่ยนะแบบไม่ควรเปิดตัวอกระเริกอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบเออก็ได้